มหาเศรษฐีอาหรับค้นพบความลับของภรรยามุสลิมกับพ่อ แล้วเมื่อเขารู้ความจริง ทุกอย่างเปลี่ยนไป คุณเคยคิดไหมว่าความจริงที่เราหลีกหนีอาจจะเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ชีวิตเราพัง ติดตามเรื่องราวสุดระทึกของชายหนุ่มที่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่เขาไม่เคยรู้จัก คุณจะตกใจเมื่อได้รู้ว่าอะไรคือคำตอบสุดท้าย เขายืนอยู่ตรงหน้าประตูห้องนอนปากของเขาหายใจหนัก และรวดเร็วเหมือนทุกอย่างรอบตัวกำลังหายไป ในมือเขาคือลายเซ็นที่พ่อของเขามอบให้เขาไม่อยากเชื่อว่ามันจะเป็นความจริง เขาผลักประตูเข้ามาในห้องที่แสงไฟจากโคมระย้าละลายอยู่ในความมืด เธอไม่ได้อยู่คนเดียว เขามองเห็นพ่อของเขานั่งอยู่บนเตียงมองเขาด้วยสายตาเงียบๆ เขารู้สึกเหมือนอากาศข้างในกลายเป็นน้ำแข็ง ทุกการเคลื่อนไหวของเขาช้าลงเสียงหายใจของเขาดังก้องในหู คุณพ่อ เขาพูดเสียงแหบแห้ง พ่อของเขายิ้มอย่างอ่อนโยน ลูกไปตามหามันจริงๆหรือ เขารู้สึกเหมือนหัวใจของเขาหยุดเต้น ทำไมถึงเป็นพ่อที่ต้องมาบอกความจริงนี้ เขาหันไปมองที่ภรรยาของเขาเธอยิ้มให้เขาด้วยรอยยิ้มที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน มันไม่ใช่รอยยิ้มที่เขาคุ้นเคย มันเหมือนเธอจะพูดอะไรบางอย่าง เขารู้สึกเหมือนการหายใจของเขาจะหยุด มันไม่ใช่สิ่งที่คิดหรอกนะ พ่อของเขาพูดด้วยเสียงที่ทุ้มต่ำ แต่เสียงในใจเขากลับเต็มไปด้วยคำถาม เขาต้องการคำตอบแต่กลับเจอแต่ความเงียบ เสียงหัวใจของเขากึกก้อง ทำไม เขาถามเสียงสั่น พ่อของเขาลุกขึ้นและยกมือขึ้นเหมือนจะปลอบ มันไม่เหมือนที่ลูกคิด ทุกคำพูดของเขาคล้ายกับการทุบตีที่รุนแรงที่สุด เขาพยายามจะแยกแยะแต่คำตอบนั้นยังคงหายไป เขารู้สึกเหมือนทุกอย่างถูกดึงออกจากเขา ในขณะที่ภรรยาของเขายืนอยู่ตรงนั้นด้วยท่าทางที่สงบ เธอไม่ได้ทำอะไรผิดใช่ไหม แต่ทำไมเขารู้สึกถึงความไม่แน่นอนในสายตาของเธอ ทุกอย่างชัดเจนขึ้นในใจของเขา ความเงียบกลายเป็นคำตอบ แล้วก็มีเสียงอะไรบางอย่างดังจากห้องด้านหลัง เสียงกดปุ่มอะไรบางอย่าง เขาหันไปมอง พ่อของเขาก็ยิ้มอีกครั้ง มันถึงเวลาที่ลูกต้องรู้แล้ว ความจริงที่เขากลัวที่สุดกำลังจะเปิดเผย เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังแตกสลาย ทุกคำพูดของพ่อจุดชนวนไฟในใจเขา มันไม่ใช่แค่เรื่องของเธอ พ่อพูดเสียงนิ่ง เขายืนตัวแข็งที่ไม่สามารถขยับหรือพูดอะไร ความรู้สึกอึดอัดและหวาดกลัวเริ่มถาโถมเข้ามา ในที่สุดเขาหันไปมองภรรยา แววตาของเธอเต็มไปด้วยความลับที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน คุณ คุณรู้ใช่ไหม เขาถามด้วยเสียงที่สั่น เธอพยักหน้าอย่างช้าๆ แต่ไม่มีคำตอบ มันเหมือนกับการเปิดประตูไปสู่ความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุด เสียงกดปุ่มจากห้องด้านหลังยังคงดังอยู่ เขาไม่แน่ใจว่าเสียงนั้นมาจากไหน ทุกอย่างเริ่มเบลอเขารู้สึกเหมือนว่าเวลาเคลื่อนตัวช้าลง ในห้องนั้นไม่มีแค่พ่อและภรรยาของเขา ยังมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในความมืดนั้น เขารู้สึกได้ถึงอันตรายที่กำลังใกล้เข้ามา พ่อของเขาหันมาและยิ้ม ยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มที่อบอุ่นเหมือนแต่ก่อน มันเหมือนกับการบอกเขาว่าเขาคือส่วนหนึ่งของเกมนี้ เขาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะตกเป็นเหยื่อในเกมของพ่อ คุณคิดว่าเราไม่ได้เตรียมตัวสำหรับวันนี้เหรอพ่อพูด คำพูดนั้นเหมือนมีดที่ฟันเข้ามาในใจ เขาอยากจะหันหลังและวิ่งออกจากห้องนี้ แต่กลายเป็นว่าก้าวของเขาไม่สามารถขยับไปไหนได้ มันเหมือนว่าเขาติดอยู่ในกับดักที่ไม่รู้ตัว ในความมืดนั้นเขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบ เสียงที่เหมือนกับมีใครบางคนกำลังบอกความลับ เสียงนั้นดังมากขึ้น จนเขาแทบจะไม่สามารถหายใจได้ ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกถึงความอบอุ่นของมือภรรยาที่จับมือเขา มันทำให้เขาสับสน ไม่รู้ว่าเธอเป็นศัตรูหรือเป็นคนที่เขาควรจะเชื่อใจ เขาอยากจะขอคำอธิบายจากเธอแต่เสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง ถ้าคุณอยากรู้ทั้งหมด คุณต้องเลือก เลือกระหว่างความจริงหรือความหลงไหล เลือกที่จะสูญเสียตัวตนหรือจะลุกขึ้นต่อสู้ ความเงียบในห้องนั้นครอบงำทุกสิ่ง เขามองหน้าพ่ออีกครั้ง พ่อไม่ตอบคำถาม แค่ยิ้มอย่างลึกซึ้ง แล้วทุกอย่างก็ดับลง เขาไม่รู้จะทำอะไรต่อไป เสียงกดปุ่มในห้องนั้น มันดังขึ้นอีกครั้ง เสียงกดปุ่มดังขึ้นราวกับเป็นการปลุกเขาจากภวังค์เขาหันไปมองทางต้นเสียง ประตูห้องที่เคยปิดอยู่ตอนนี้มันเปิดออก แสงไฟจากห้องนั้นกระจายออกมาอย่างเจิดจ้า เขาเดินเข้าไปอย่างช้าๆ ร่างของชายคนหนึ่งยืนอยู่ในห้องนั้น ชายคนนี้ไม่ใช่ใครที่เขาคุ้นเคย แต่เขารู้ทันทีว่าเป็นใคร มันคือคนที่เคยเป็นเพื่อนสนิทของพ่อ เขาไม่เคยเห็นชายคนนี้มานานหลายปีแล้ว แต่ในตอนนี้เขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในทุกๆ สิ่ง ทุกอย่างเริ่มชัดเจนขึ้น พอเขาเริ่มพูด แต่พ่อของเขากลับยิ้มและยกมือห้าม อย่าเพิ่งพูดอะไรเลย เสียงของพ่อฟังดูแปลกๆ มาก เหมือนมีบางสิ่งที่เขาต้องรับรู้ ในขณะนั้นภรรยาของเขาเข้ามาใกล้ เธอไม่ได้พูดอะไรเลย แต่ท่าทางของเธอกลับทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของพ่อ เขาคือคนที่คุณต้องเผชิญหน้าภรรยาของเขาพูด คำพูดนั้นทำให้เขาชะงัก เขาไม่เข้าใจคำพูดของเธอเลย มันเหมือนกับว่าเธอกำลังบอกเขาว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของบางอย่างที่เขาไม่เคยรู้จัก ทั้งหมดนี้มันเกี่ยวข้องกับคุณพ่อพูด เขารู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้น ทำไมเขาถึงรู้สึกว่าเขาตกอยู่ในกับดักนี้มาตลอด เขามองหน้าภรรยาอีกครั้ง เธอยิ้มให้เขาแต่มันไม่ใช่รอยยิ้มที่เขาคุ้นเคย มันเหมือนกับการยิ้มที่บอกลาทุกสิ่ง เขาไม่รู้ว่าตัวเองกำลังยืนอยู่ในจุดไหน เสียงกดปุ่มในห้องนั้นดังกังวานขึ้นอีกครั้ง ในใจเขาคิดถึงสิ่งที่พ่อพูดก่อนหน้านี้ ถ้าคุณอยากรู้ทั้งหมด คุณต้องเลือก เขาสามารถเลือกได้ใช่ไหม หรือว่าเขาคือเพียงตัวหมากในเกมนี้ และเมื่อเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งเขาก็รับรู้ว่าทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป เพียงแค่การตัดสินใจเดียว สิ่งที่เขากลัวที่สุดคือการรู้ความจริง แต่บางครั้งความจริงก็เป็นสิ่งที่ยากจะยอมรับ ในขณะที่ทุกอย่างมืดมิดเขาก็ได้ยินเสียงอีกเสียงหนึ่ง เสียงนี้มาจากในใจเขาเอง มันถามเขาว่า คุณจะยอมรับมันได้ไหม เขาหยุดหายใจไปชั่วขณะเสียงนั้นดังก้องในหัวของเขา คุณจะยอมรับมันได้ไหม เสียงนั้นซ้ำอีกครั้ง ร่างกายของเขาชาไปหมดเขารู้สึกเหมือนว่าเขากำลังถูกกดทับอยู่ใต้ภูเขาหิน เขาไม่สามารถขยับได้ ภาพทุกอย่างรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยวเหมือนความจริงและความฝันกำลังรวมกัน เขามองไปที่ภรรยาอีกครั้ง เธอยืนอยู่ข้างๆอย่างเงียบๆแต่ท่าทางของเธอทำให้เขารู้สึกถึงการทรยศ คุณเป็นส่วนหนึ่งของมัน เขาพูดออกมาเอง เสียงของเขาคล้ายกับเสียงที่สะท้อนจากความมืด เธอไม่ตอบอะไรแต่รอยยิ้มของเธอยังคงอยู่ รอยยิ้มที่เหมือนจะบอกเขาว่า เขาไม่สามารถหลีกหนีจากมันได้ พ่อเขาพูดเสียงสั่น พ่อของเขาก้าวไปข้างหน้า ทุกอย่างเงียบสนิท ไม่มีเสียงใดๆนอกจากการเต้นของหัวใจเขาที่ดังในหู ลูกไม่เข้าใจพ่อพูดเบาๆ ทุกสิ่งที่เราได้ทำไป มันมีเหตุผล เขารู้สึกถึงความกลัวที่เข้ามาครอบงำเขา มันเหมือนกับว่าโลกทั้งใบกำลังพังทลายลง เขาพยายามจะขยับแต่ร่างกายของเขากลับขยับไม่ได้ ถ้าคุณอยากรู้ทั้งหมด ก็ต้องรับรู้ความจริง เสียงนี้ดังขึ้นจากทุกทิศทางในห้อง เขารู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองติดอยู่ในกับดักที่ไม่มีทางหลุดออกไป ทำไมถึงเป็นเขาที่ต้องเป็นคนเลือก ทำไมถึงเป็นเขาที่ต้องเป็นคนตัดสิน เสียงในใจเขาดังขึ้นอีกครั้ง คุณต้องเลือก เลือกที่จะลืมหรือจะรู้ความจริงทั้งหมด คำพูดนี้ดังก้องในหัวของเขา มันยากเกินจะตัดสินใจ เขามองไปรอบๆ ทุกอย่างมันเหมือนกับเกมที่ไม่มีทางออก พ่อ ฉันทำอะไรผิด เขาถามออกไป คำถามนี้ไม่ได้หาคำตอบ พ่อของเขามองเขาด้วยแววตาที่นิ่งเงียบ มันเหมือนกับว่าเขาเป็นเพียงแค่ตัวหมากในเกมที่ถูกจัดการ การหายใจของเขาหนักขึ้น เขารู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างที่ไม่ชัดเจน ความกลัวความไม่แน่นอนมันกดดันเขา ทุกสิ่งในห้องนี้เริ่มเปลี่ยนไป เหมือนกับทุกคำพูดทุกการเคลื่อนไหวกลายเป็นการเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น เขารู้สึกถึงสิ่งที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ และในวินาทีสุดท้ายที่เขากลัวที่สุด เขาก็ต้องเผชิญหน้ากับมัน เขารู้สึกถึงความมืดที่ล้อมรอบทุกสิ่ง ทุกอย่างเริ่มหมุนรอบตัวเขา ภาพของพ่อและภรรยากลายเป็นเพียงเงาในความมืด เสียงลมหายใจของเขาดังขึ้นในหู เขาไม่สามารถหนีได้ ทุกการเคลื่อนไหวของเขารู้สึกชาเหมือนถูกตรึงไว้ในที่เดียว คุณต้องเข้าใจพ่อพูดอีกครั้ง เสียงของพ่อไม่ใช่แค่คำพูด มันเป็นคำสั่งที่บีบบังคับ เขาอยากจะถามต่อแต่ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมา เขาหันไปมองภรรยาของเขาอีกครั้ง เธอยังคงยิ้มให้เขารอยยิ้มที่เหมือนกับการทดสอบ ทำไมถึงไม่บอกฉันตอนแรก เขาถามเสียงสั่น เธอไม่ตอบ แต่แววตาของเธอกลับทำให้เขารู้สึกเหมือนว่าทุกอย่างถูกออกแบบมาให้เป็นแบบนี้ เขาเริ่มรู้สึกถึงความจริงที่แอบซ่อนอยู่ภายใน มันเหมือนกับการกดปุ่มในใจเขา สิ่งที่เขากลัวที่สุดคือการยอมรับมัน พ่อ อะไรที่คุณกำลังบอกฉันเขาพูดเสียงต่ำแต่มันกลับมีบางอย่างในสายตานั้นที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกทรยศ เราทำทุกอย่างเพื่อปกป้องคุณพ่อพูดอย่างช้าๆ มันเหมือนกับการทิ้งระเบิดเวลาไว้ในใจเขา เขาเริ่มรู้สึกเหมือนเขากำลังเดินไปสู่ห้องมืด ปกป้องจากอะไร เขาถาม ไม่มีคำตอบ เสียงของพ่อเบาลง แต่บางสิ่งในห้องนั้นทำให้เขารู้สึกถึงแรงกดดันที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ เขามองไปที่ประตูที่เปิดออก มันเหมือนกับทางออกที่ค่อยๆหายไป เสียงกระซิบอีกครั้งดังในใจ คุณต้องเลือก หรือจะถูกทิ้งไว้ในมืดมิดนี้ตลอดไป เขารู้สึกเหมือนทั้งห้องกำลังปิดตัวลง ทุกอย่างเริ่มหายไปในความมืด แล้วในช่วงเวลานั้นเขาตัดสินใจ ตัดสินใจที่จะยอมรับความจริงทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นอะไร เขาเดินไปข้างหน้า ไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่รออยู่ เมื่อเขาก้าวไปข้างหน้าทุกก้าวของเขาหนักขึ้นราวกับโลกทั้งใบกำลังต่อต้าน แต่เขาก็ไม่หยุด ไม่แม้แต่จะหันกลับ เสียงกระซิบในใจเขายังคงดังก้อง คุณเลือกแล้ว เลือกที่จะรู้ความจริง ทุกสิ่งในห้องนั้นเริ่มเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ เขามองไปที่พ่อและภรรยา พวกเขายืนอยู่ที่เดิม แต่ท่าทางของพ่อเริ่มเปลี่ยนไป มันเหมือนกับเขากำลังยิ้มให้สิ่งที่เขาเพิ่งทำ มันถึงเวลาแล้วพ่อพูด แต่ไม่มีความอ่อนโยนในน้ำเสียงนั้นอีกแล้ว มันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่คุกรุ่น เขารู้สึกเหมือนโดนตัดสินให้เป็นส่วนหนึ่งของเกมที่เขาไม่เข้าใจ แล้วฉันจะทำอะไรต่อไป เขาถามเสียงต่ำ คำถามนั้นลอยอยู่ในอากาศ และในขณะที่เขาถามมันภรรยาของเขาก้าวเข้ามาใกล้ เธอจับมือเขาอย่างเบาๆ และมองเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่รอยยิ้มอีกต่อไปแต่เป็นการมองที่เหมือนจะบอกเขาว่า เขาไม่สามารถหันหลังได้อีกแล้ว ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไร มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอพูดเบาๆ เสียงของเธอดังขึ้นในความเงียบ มันเหมือนกับคำเตือนที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง เขามองไปที่พ่อ ทุกอย่างในห้องนี้เริ่มดูไม่เหมือนเดิม มันเหมือนกับว่าเขากำลังตกลงไปในหลุมลึก หลุมที่ไม่มีวันออกจากไป คุณพร้อมหรือยัง พ่อถาม คำถามนั้นชัดเจนและหนักแน่น เขาหายใจเข้าลึกๆพยายามที่จะรวมรวมความคิด เขารู้ว่าไม่ว่าเขาจะเลือกอะไรก็จะไม่มีทางย้อนกลับ และในขณะที่เขากำลังทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว ประตูที่เปิดอยู่ก็ค่อยๆปิดลง เสมือนจะขังเขาอยู่ในห้องนี้ตลอดไป เขาหันไปมองภรรยาอีกครั้ง เธอยังคงจับมือเขาไว้ แต่ครั้งนี้เขากลับรู้สึกถึงอะไรบางอย่างในมือของเธอ ไม่ใช่ความอบอุ่น แต่เป็นแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้านทาน เขารู้แล้วว่า เขากำลังเดินไปสู่จุดที่ไม่มีทางกลับ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งในใจของเขา คุณเลือกแล้ว ทุกสิ่งรอบตัวเขามืดสนิท และเขาก็ไม่ได้มีทางเลือกอีกแล้ว ความมืดเข้าครอบงำทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเขาค่อยๆหายไปจนหมด เขามองไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดที่อัดแน่นอยู่รอบตัว แต่เขารู้สึกได้ถึงการเคลื่อนไหว เสียงของภรรยาและพ่อเบาๆกลายเป็นเพียงเงาดังลอยเข้ามาใกล้ คุณตัดสินใจแล้ว เสียงพ่อพูดเบา เหมือนเขากำลังถูกดึงให้เข้าสู่บางสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้ เขาหันไปมองภรรยาอีกครั้ง เธอไม่ได้พูดอะไรแต่สายตาของเธอทำให้เขารู้สึกว่าเธอคือส่วนหนึ่งของคำตอบทั้งหมด การตัดสินใจนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของเขาคนเดียว มันเกี่ยวข้องกับทุกคนในห้องนี้ ทุกคนในเกมนี้ที่พยายามจะบีบเขาให้เลือก คุณต้องรู้ว่า ทุกการเลือกมีผลตามมาพ่อพูดอย่างจริงจัง เสียงของเขามีความหมายลึกซึ้งและหนักหน่วง เขารู้สึกถึงการกดดันที่ทวีคูณขึ้น เขารู้ว่าเขากำลังจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เขาไม่สามารถย้อนกลับไปได้ ความจริงที่เขากลัวที่สุดกำลังคืบคลานเข้ามา พ่อมองเขาด้วยสายตาที่อ่อนโยนเหมือนเคย เขากำลังจะรู้ว่าทุกสิ่งที่เขาเคยเชื่อไม่ได้เป็นอย่างที่คิด เขาหันไปมองทางประตูที่ปิดสนิท มันไม่ได้เป็นแค่ทางออก มันเหมือนเป็นทางที่เขาต้องเดินไป เพราะไม่ว่าจะเลือกอะไรเขาก็ไม่มีทางหลีกเลี่ยงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณพร้อมหรือยัง เสียงภรรยาเหมือนจะดังขึ้นจากทุกทิศทาง เขาหยุดหายใจอีกครั้ง เขารู้สึกว่าตัวเองถูกดึงเข้าสู่หลุมลึกที่ไม่มีทางเห็นแสงสว่าง เสียงกระซิบในใจเขาดังก้อง ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปในพริบตา ในขณะที่เขาคิดว่าเขาอาจจะตัดสินใจผิด เขาก็ได้ยินเสียงของพ่อดังขึ้นในหูอีกครั้ง เลือกสิ่งที่คุณอยากเห็น ทุกคำพูดจากพ่อเหมือนเสียงก้องที่กดทับเขา เขาเริ่มรู้ว่าในที่สุดเขาก็จะต้องพบกับความจริง ความจริงที่ยากจะยอมรับ และในขณะนั้นเอง ประตูที่ปิดสนิทกลับเปิดออก มันเหมือนกับทางเลือกสุดท้ายที่เขาต้องตัดสินใจ เขามองไปข้างหน้า และตัดสินใจที่จะเดินเข้าไปในความมืดนั้น เขาจะเลือกความจริงหรือจะเลือกการหลีกหนี เขาหายใจเข้าเต็มปอดแล้วก้าวข้ามทุกสิ่งไป ไม่มีทางเลือกอื่น เมื่อเขาก้าวเข้าไปในความมืดนั้นความเงียบเริ่มเข้าครอบงำเขา แต่ไม่ใช่ความเงียบที่ทำให้เขารู้สึกสงบ มันคือความเงียบที่บีบคั้นหัวใจ เหมือนทุกสิ่งรอบตัวเขากำลังสังเกตการณ์ ทุกก้าวที่เขาก้าวไปนั้นเหมือนกับการเดินไปสู่หลุมฝังศพที่ไร้ทางออก เขาได้ยินเสียงประตูปิดตามหลังเบาๆ แต่ก็ไม่ได้ทำให้เขาหันกลับไป ความกลัวเริ่มซึมเข้าไปในทุกเส้นเลือด มือของเขาเหงื่อออกอย่างไม่สามารถควบคุมได้ เขาไม่รู้ว่าเขากำลังเดินไปที่ไหน แต่บางสิ่งในหัวใจเขาบอกว่าเขาต้องไปต่อ ไม่มีทางเลือกอื่น ในความมืดนั้นเขาสามารถรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวที่ซ่อนอยู่ เสียงบางอย่างดังขึ้นในหูเขา เหมือนกับมีใครบางคนกำลังเดินตามหลังเขา เขาหยุดนิ่ง ใครอยู่ที่นั่น เขาถามเสียงแผ่ว ไม่มีคำตอบ แต่เสียงเดินยังคงใกล้เข้ามา เขากลั้นหายใจ เขาเริ่มรู้สึกถึงการสูญเสียการควบคุม เหมือนทุกสิ่งกำลังกลายเป็นภาพหลอน มือของเขาหยิบข้าวของในความมืดโดยไม่รู้ตัว ในขณะที่เขาพยายามจะเห็นอะไรบางอย่าง เขาก็ได้ยินเสียงที่ทำให้เขาแทบช็อก คุณไม่ได้อยู่คนเดียว เสียงนั้นพูด มันเหมือนกับเสียงที่มาจากในใจเขาเอง เขากระตุกตัว สิ่งที่เขากลัวที่สุดกำลังเกิดขึ้น ในความมืดนั้นทุกคำพูดของเสียงที่ดังขึ้นเหมือนเสียงสะท้อนจากอดีต คุณทำการเลือกที่ไม่สามารถย้อนกลับได้แล้ว เขาเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่ทวีความสับสน และแหลก ในความมืดนั้นก็ปรากฏแสงสว่างเล็กๆส่องผ่านเข้ามา เขาหันไปมอง แสงนั้นมาจากห้องที่เขาเคยอยู่ จากห้องนั้นเองที่เขาเคยได้ยินคำพูดสุดท้ายจากพ่อ คำพูดที่บอกเขาว่า มันไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เขาต้องเดินเข้าไปในแสงนั้น หรือจะย้อนกลับสู่ความมืดที่เขากลัวมาตลอด เขาก้าวไปข้างหน้าอีกครั้ง และในขณะที่เขากำลังจะก้าวถึงแสงนั้น เขาก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นในหูของเขา คุณจะสูญเสียทุกสิ่งที่คุณเคยรัก ทุกสิ่งหยุดนิ่ง แล้วเขาก็เริ่มเห็นความจริงที่เขาไม่เคยคิดว่าจะต้องเผชิญ แสงนั้นสว่างขึ้นอีกนิดหนึ่งก่อนที่จะกลายเป็นเพียงเงาที่ล่องลอยไปในอากาศ เขาก้าวเข้าไปใกล้จนแทบจะสัมผัสได้ถึงอุณหภูมิที่แปลกประหลาด มันร้อนและเย็นในเวลาเดียวกัน เขากลั้นหายใจและก้าวไปข้างหน้า ทุกก้าวที่เขาก้าวเหมือนเขากำลังเดินไปสู่การตัดสินใจครั้งสุดท้าย แต่ทุกสิ่งที่เขากลัวกลับไม่ปรากฏ เขามองไปรอบๆทุกอย่างเงียบสงัด เสียงกระซิบในใจเขาดังขึ้นอีกครั้ง คุณต้องเลือก คุณยังมีเวลา แต่คำพูดเหล่านั้นกลับยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าเขากำลังตกลงไปในหลุมลึกที่ไร้ทางออก เขาพยายามจะเคลื่อนไหวแต่เหมือนว่าเขาติดอยู่ในที่เดียว ความเงียบรอบตัวเขากดทับเหมือนก้อนหินใหญ่ ในที่สุดเขาหันไปมอง แสงนั้นเริ่มแผ่กระจายออกไป มันไม่ได้เป็นแค่แสงจากหลอดไฟธรรมดา มันเหมือนกับแสงที่ออกมาจากใจเขาเอง เขารู้แล้วว่า สิ่งที่เขากลัวมาตลอดคือการเผชิญหน้ากับความจริง แต่ตอนนี้เขากำลังเผชิญหน้ากับมัน ทุกสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นความจริงทั้งหมดเริ่มแตกสลาย สิ่งที่เขาเคยเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงกลับกลายเป็นแค่ภาพลวงตา มันไม่มีทางกลับแล้ว เสียงภรรยาของเขาดังขึ้น เขาหันไปมอง เธอยืนอยู่ข้างหลังเขา ไม่ใช่แค่ภรรยา แต่เธอคือส่วนหนึ่งของสิ่งที่เขาไม่เคยรู้จัก คุณเลือกที่จะรู้แล ความจริงที่คุณไม่เคยต้องการจะรู้ เธอพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ทุกคำของเธอเหมือนมีดที่ฟันเข้าไปในหัวใจของเขา เขารู้ว่าเขาไม่สามารถย้อนกลับไปได้แล้ว ในขณะนั้นเขามองไปที่พ่อ พ่อยืนอยู่ตรงนั้น แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าพ่อไม่เคยเป็นคนที่เขาคิดว่าเป็น พ่อของเขา คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกอย่างที่คุณรู้พ่อพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ มันคือการเตรียมตัวของคุณเอง และในวินาทีนั้น เขาก็รู้แล้วว่าเขาคือคนที่ถูกเลือกให้เป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่ยิ่งใหญ่ เขาหมุนตัวไปข้างหน้า และพบว่าไม่มีทางหนี ทุกสิ่งถูกวางแผนมาอย่างละเอียด และเขาคือผู้ที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยงความจริงนี้ ทุกสิ่งที่เขากลัว ตอนนี้มันกำลังเผชิญหน้ากับเขา เขาจึงต้องยอมรับ ยอมรับในสิ่งที่เขาคิดว่าไม่มีวันเป็นจริง เขายืนนิ่งอยู่กลางห้องนั้น ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มชัดเจนขึ้น แต่ในขณะเดียวกันมันกลับยิ่งทวีความมืดมน เขามองไปที่พ่อและภรรยา ในที่สุดเขาก็เริ่มเข้าใจทุกอย่าง พ่อไม่ใช่คนที่เขาคิดว่าเป็น และภรรยาก็ไม่ได้เป็นคนที่เขารู้จักมาตลอด เขากลายเป็นเพียงตัวหมากในเกมที่พวกเขาวางเอาไว้ คุณเลือกเองแล้ว พ่อพูดขึ้นอีกครั้ง แต่คำพูดนี้กลับไม่ได้ช่วยให้เขารู้สึกดีกว่าเดิมเลย ทุกสิ่งที่เขาเคยเชื่อ ทุกสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นความจริง ตอนนี้กลับกลายเป็นเพียงภาพลวงตา ทำไม ทำไมคุณถึงทำแบบนี้กับฉัน เขาถามเสียงสั่น น้ำตาคลอเบ้าเขาไม่รู้ว่าเป็นเพราะความเจ็บปวดหรือความกลัว เขารู้แค่เพียงว่าเขาถูกทิ้งให้อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง พ่อและภรรยามองเขาด้วยสายตาที่แตกต่างออกไป เหมือนกับว่าเขาเป็นเพียงเครื่องมือในแผนการที่พวกเขาต้องการให้สำเร็จ เราไม่ได้ทำเพื่อทำร้ายคุณ พ่อกล่าว เราทำเพื่อให้คุณได้เข้าใจในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้ คำพูดนั้นทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังจะพังทลายลง เขารู้ว่าไม่ว่าจะทำอะไรตอนนี้ทุกสิ่งที่เขารู้ก็จะไม่เหมือนเดิม เรารักคุณ ภรรยาของเขาพูดเสียงเบา คำพูดนั้นไม่ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นเลย เพราะเขารู้ดีว่า ความรักของพวกเขาคือสิ่งที่ทำให้เขาตกอยู่ในกับดักนี้ เขาเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่แยกเขากับทุกสิ่งที่เขารู้จักออกจากกัน มันเหมือนกับว่าเขาถูกทิ้งไว้ในโลกที่ไม่มีทางออก ทุกสิ่งที่เคยเป็นไปตามกฎของเขากลับกลายเป็นเรื่องโกหก เขามองไปที่ประตูที่ปิดอยู่ มันเหมือนทางออกที่เคยมีตอนนี้กลับไม่มีความหมาย เขาไม่ได้มีทางเลือก และในที่สุดเขาก็เข้าใจแล้วว่า เขาไม่มีทางเลือกอื่น ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นถูกกำหนดไว้ตั้งแต่แรก และเขาคือส่วนหนึ่งของแผนที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เขาหยุดคิดและปล่อยให้ทุกสิ่งมันเกิดขึ้น แล้วในที่สุด เขาก็เดินเข้าไปในความมืดนั้น ครั้งนี้เขารู้แล้วว่าไม่มีทางกลับ ในที่สุดเขาก็เดินออกจากห้องนั้นมา แสงสว่างจากภายนอกสาดส่องเข้ามาแต่ทุกอย่างดูเหมือนจะเบลอเขารู้สึกเหมือนกับกำลังอยู่ในความฝันที่ไม่สามารถควบคุมได้ หัวใจของเขายังคงเต้นแรง เขาเดินไปข้างหน้าเหมือนกับการเดินไปสู่การตัดสินใจครั้งสุดท้าย เขารู้ดีว่าไม่ว่าจะทำอะไรตอนนี้มันจะไม่มีทางเหมือนเดิมอีกแล้ว แสงแดดที่ส่องเข้ามายังไม่ช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้นเลย เขาเริ่มรู้สึกถึงความหนาวเหน็บที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เหมือนเขาถูกทิ้งไว้ในโลกที่ไม่เคยรู้จัก และในขณะที่เขาก้าวไปข้างหน้า เสียงของภรรยาดังขึ้นในหัวเขา คุณเลือกแล้ว คุณจะต้องรับผิดชอบทุกสิ่งที่เกิดขึ้น คำพูดของเธอยังคงก้องอยู่ในหัว มันทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกตรึงไว้ในที่ที่เขาไม่สามารถหลุดออกมาได้ เขาก้าวไปข้างหน้า แต่ทุกสิ่งกลับเริ่มชัดเจนขึ้น เขารู้ว่าเขาไม่สามารถหลีกหนีจากสิ่งที่เขาได้ตัดสินใจแล้ว ไม่ว่าเขาจะหันหลังไปหรือไม่ เขาไม่มีทางกลับไปเป็นคนเดิมได้อีก ทุกสิ่งที่เขารู้ตอนนี้ ทุกคำพูดจากพ่อและภรรยา มันทำให้เขารู้ว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของแผนที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เขาคิด และในขณะที่เขามองไปข้างหน้า เขาก็รู้ว่า ไม่ว่าเขาจะเลือกอะไรเขาก็จะต้องรับผลของการเลือกครั้งนี้ แสงสว่างที่เขาเห็นตอนนี้ มันไม่ใช่แสงที่ทำให้เขารู้สึกถึงการเริ่มต้นใหม่ แต่เป็นแสงที่บอกให้เขารู้ว่าเขากำลังเดินไปสู่จุดจบ ไม่มีทางเลือกอื่น เขาหยุด แล้วหันกลับไปมอง และในขณะที่เขามองเห็นเงาของตัวเองสะท้อนในกระจก เขารู้ว่า ทุกสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นความจริง ตอนนี้มันถูกทำลายหมดแล้ว เขายิ้มให้กับเงาของตัวเอง และตัดสินใจเดินต่อไป เพราะเขารู้ว่าไม่มีอะไรจะหยุดเขาได้อีกแล้ว ทุกก้าวที่เขาก้าวไปข้างหน้าในแสงสว่างนั้นเหมือนกับการเดินเข้าสู่การสิ้นสุดที่เขาไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อีกแล้ว ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มกลับมาชัดเจนขึ้น แต่ในความชัดเจนนั้นกลับไม่มีความสงบหรือความโล่งใจ มันเหมือนกับการเดินผ่านประตูที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ เขาหยุดชั่วขณะ มองไปรอบๆทุกสิ่งที่เคยคุ้นเคยตอนนี้กลายเป็นแค่ภาพเบลอในความทรงจำ เขารู้สึกเหมือนการเดินนี้ไม่ใช่แค่การเดินทางในโลกภายนอก แต่เป็นการเดินทางผ่านความจริงที่ยากจะยอมรับ คุณเลือกเองแล้ว มันเหมือนกับคำสาปที่เขาหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เขารู้ เขารู้ดีว่าในที่สุดเขาก็ทำการเลือกนั้นไปแล้ว ตอนนี้ทุกสิ่งที่เขาทำได้มีแค่การเดินไปข้างหน้าเท่านั้น เขามองไปที่ท้องฟ้าเห็นแสงแดดที่ส่องผ่านเมฆ มันคือแสงที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น แต่กลับทำให้เขารู้สึกหนาวเย็นในใจ เขาหยุดพัก หันไปมองทางที่เขามาจาก ทุกสิ่งที่เคยเป็นอยู่กลับหายไปจากสายตา เหมือนกับการทิ้งสิ่งที่เขารู้จักทั้งหมดไว้เบื้องหลัง และในขณะที่เขายืนอยู่ตรงนั้น เขาก็เข้าใจแล้วว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่การหาคำตอบ แต่เป็นการยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว เขายิ้มให้กับตัวเอง ไม่ใช่เพราะความชื่นชม แต่เพราะเขารู้ดีว่าถึงแม้ความจริงที่เขารู้จะเจ็บปวดแค่ไหน มันก็เป็นสิ่งที่เขาต้องเผชิญหน้ากับมัน ในที่สุดทุกอย่างก็เงียบสงบ เขาก้าวไปข้างหน้าอีกครั้ง และเมื่อเขาก้าวไปได้อีกก้าว ทุกสิ่งรอบตัวเขาก็เริ่มจางหายไป เขาเดินไปในเส้นทางที่เขาเลือก เส้นทางที่ไม่มีทางย้อนกลับ และเมื่อเขาเดินผ่านสิ่งที่เคยรู้จัก เขาก็รู้ว่าเขาได้ปลดปล่อยตัวเองจากทุกสิ่งที่เคยผูกมัด ตอนนี้เขาเป็นเพียงแค่ตัวเขาเอง ที่พร้อมจะก้าวไปข้างหน้า โดยไม่มีความกลัว และไม่มีการย้อนกลับ โดยไม่มองกลับ ทุกคำพูดของพ่อและภรรยากลับดังในหัวเขาซ้ำๆ